เงิน 5,000 ก็ไม่ได้ รายได้ก็เริ่มจะไม่มี ยังดี ที่หน้าตาโอเคอยู่ ขอบคุณพระเจ้า
ไมกี้ เขาบอกว่ามึงกลัวเมียเหรอบ้าแล้วกลัวที่ไหน มึงเข้าใจผิดแล้วเหรอ คำว่ากลัวเมียมันมีรากศัพท์มาจากคำว่าเป็นห่วงเว้ยกูเห็นมึงทำงานบ้านอยู่คนเดียวเป็นห่วงกลัวเมียเหนื่อยเงินออกทีไรเอาให้เมียหมดกูเป็นห่วงกลัวเมียไม่มีเงินใช้เห็นเมียมึงตีมึงด้วยกูเป็นห่วงกลัวเมียเก็บกด เลยเป็นที่ระบายให้ แล้วที่มึงเข็นมอไซค์ออกไปสตาร์ทหน้าหมู่บ้านนะกูเป็นห่วงกลัวเมียตื่น สรุปแล้วมึงไม่ได้กลัวเมีย นี่กี่โมงละ10 โมงละ ไปไหนวะเพิ่งเจอกันเองกลับไปทำกับข้าวเว้ยกลัวเมียหิว
Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly, but at least I'm not fake.
เองเชื่อไหม เมื่อก่อนฉันขับดูคาตี้ขี่บิ๊กไบค์ไปกับแก๊งดาราขี่ไปขี่มามันใช่เลยนี่แหละชีวิตก็เลยตัดสินใจออกจากแก๊งบิ๊กไบค์ขายดูคาตี้มาขี่มอไซค์รับจ้าง
วันก่อน daddy ก็พาเราไปซื้อเฟอร์รารี่แต่ดันซื้อผิดไปซื้อลัมโบกินี่ไอเราก็อินดี้ไปขายทิ้งแล้วไปเช่าแท็กซี่มาขับเล่น
นี่ที่จริงท่านพ่อกับท่านแม่ของฉันเนี่ยนะเป็นเศรษฐีมีที่ดินหลายพันไร่มีสวนลำไยทั่วภูเขามีมรดกหลายพันล้านแต่ท่านน่ะส่งฉันมาเป็นสาวโรงงานเพราะอยากให้ฉันติดดิน
เหรอ ชีวิต
เมื่อวันก่อนผมไปตลาดซื้อปลาเอามาทำอะไรกะว่าจะเอามาทอดไม่ก็ทำหม้อไฟแต่ว่าฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายใช้วิธีอะไรจับกดน้ำจังหวัดอะไรมีแต่คนฮอตคนเด็ดไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ส่งเสียงซีซ่าไปทั่วทั้งเขตจังหวัดลำปางจังหวัดอุดรแม่ฮ่องสอนร้อยเอ็ดผิดหมดเลยเอาเฉลยรูเผ็ดภูเก็ตพาม ทะเลอะไรมีสี่สีทะเลที่คนทิ้งขยะจนน้ำดำปีผิดทะเลสาบทะเลหมอกผิดโอเคยอมแล้วครับพี่ทะเลที่มีสีสีคือทะเลทับปี้พาม
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
คุย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแอลค่ะ L
ชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนตรงไหน
พี่ชื่อปักเป้าครับ
มันเหมือนตรงไหน
เอาไม่เหมือนนะ แอลพี่ถามอะไรหน่อยดิ
ใช่ค่ะ
แอลเวลาแอลเลิกกับแฟนไปเนี่ยแอลจำอะไรของเขาได้บ้างอะ
ทำไมอ่ะ โอ้ยพี่หนูเพิ่ง เรียน
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกๆเธอยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อแอล มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอยังจำได้อยู่ เศษจากความรัก ยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่
ការពិតគឺឯងពូជថោកទាបនោះទេហ៎អញ្ចឹងតើបានជាអញប្រហែលមុខ។
ไอ้ตัว
จ๋า
คืนนี้เขาไปเที่ยวกับเพื่อนนะตัว
ไม่
ก็กูจะไป
งั้นกูก็จะไปโรงพัก
ไปทำไมวะ
กูจะไปมอบตัว
มึงจะมอบตัวคดีอะไร
ก็กูยิงกระบาลมึงไง
งั้นเขาไม่ไปก็ได้
งั้นมึงก็มากราบตีนกูเดี๋ยวนี้
ไอ้ตัวเกินไป
แล้ว
ครับ
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย
เมื่อผู้ชายสั่งกาแฟ เอาคาปูชิโน่แก้วหนึ่งครับ เมื่อผู้หญิงสั่งกาแฟ เอาคาปูชิโน่วิปครีมบีบนิดเดียวพอคาราเมลไม่ต้องราดนะฮะ แล้วก็น้ำตาลน้อยๆ แล้วก็นมสดอย่าใส่เลยฮะ ผู้ชายถ่ายรูป ขอรูปหนึ่งดิ ผู้หญิงถ่ายรูป เมื่อผู้ชายเลือกเสื้อผ้า กูหยิบตัวไหนได้กูใส่ตัวนั้นอะ เมื่อผู้หญิงเลือกเสื้อผ้า ตัวไหนดีตัวไหนดีอุ๊ยตัวนี้ไม่โอเลยอะ อันนี้ไม่ได้อะ
ที่แตก
มีใครเป็นแบบกูบ้างวะ ทุกครั้งที่กูสร้างกลุ่มหรืออยู่ในกลุ่มเนี่ย มันจะมีเสียงแปลกๆออกมาเสมอเว้ย กูก็ตกใจนึกว่าเสียงอะไร มาเดี๋ยวกูสร้างกลุ่มให้ดูเลย จะได้รู้กันไปเลยว่ามันเป็นเสียงอะไร
มึงอยู่ในกลุ่มกับใคร
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ทุย คิดว่าแน่ที่แท้ก็ปอดแหก
มึงลองไหมล่ะ
มึงท้าใครพี่
กูท้ามึงอะมึงกล้าเปล่า
กูไม่กล้า มีอะไรไหม
ทำไรอยู่ อยู่ที่ไหน กินข้าวหรือไม่ ไปกินกับใคร ฉันนั่งจิบไวน์ อยู่บนที่นอน ฉันเล่าเกินไป ที่อยู่คนเดียว มันฉันสะอาด น้ำก็อุ่น พึ่งก้อนมอยหน้าลูกมันลูกบอล จะชวนเธอไปเต้นรำกินส้มตำรำบำและจะพาเธอไปดูแมวที่ห้องฉัน
พ่อครับหนูขอเลี้ยงหมาตัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้เล่นกับหมาจรจัดได้ก็โดนหมัดหรอก
มันน่ารักนะพ่อยิงงงยิงงงยิงงง
เฮ้ยไอเด็กเขี้ยก็บอกว่าเดี๋ยวโดนหมัดไงไอเด็กนี่
1 บวก 1เท่ากับ 2 2 บวก 2เท่ากับ 3 3 บวก 3เท่ากับ 4 4 บวก 4เท่ากับ 5 ต้องแกล้งโง่แบบนี้แหละถึงจะตลก โง่อะไรวะ กูตอบแบบจริง
Run.
Me voy a matar, te me gusta.
เฮ้ยโกงจริงคุณผู้ชมดูดิ ปุ๊บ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  คือแบบไม่ให้มันสวนเลยอ่ะเอากะไม่ให้สวนเลยอ่ะ
他们都在地的。
ฟองละ10 บาท ถ้าซื้อฟองเดียว ฟองเดียว10 บาท ถ้าสองฟอง สามฟองสามฟองเท่าไหร่ สามฟอง15ฟองเดียวเท่าไหร่นะ10 บาทสามฟอง15งั้นเอาสามฟองสามฟองขายหมดแล้ว
ชอบท่าเรียกหมา
หอยอะ หอยอะ หอยอะหอยอะ
One two three หมูกระทะไหม
ไปก็ไปดิ
ชาบูดีไหม
ไปก็ไปดิ
KFC ไหม
ไปก็ไปดิ
ไปแล้วเลี้ยงด้วยนะ เงินไม่ไปหรอก
เออตัวเขามีอะไรจะถามตัว
ฮะ
ตัวมีผู้ชายที่ตัวรักอ่ะกี่คนหรออยากรู้อ่ะ
สองคน สองคน
อีกไม่นานฉันคงจะตายไปกับความรัก
ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใครทำไมตัวถึงไปรักมันทำไมตัวไม่รักเขาคนเดียว
ก็พ่อตามึงไงไอ้สัตว์
I can you danger so think so you say hello. Break in, you find your go. Break down, you might be alone. Angel, you're down thinking, think so, you're breaking down. Say hi to send you go. Break down, you might be alone.